สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกล่องดำ Cyber The Series นะผม หลังจาก สอง คลิปก่อนหน้าเนี่ยเราได้เกริ่นหรือแนะนำไปแล้วนะผมว่าโมเดล OSI เนี่ยคืออะไรนะผม มีองค์ประกอบอะไรบ้าง เรายังพูดเกี่ยวกับ layer ชั้นแรกนะผมของโมเดล OSI นะผม นั่นก็คือ Physical Layer นะครับผม ส่วนคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นชั้นต่อมานั่นก็คือชั้น Data Link Layer นะผมหรือชั้นที่ สอง ของโมเดล OSI นะผมชั้น Data Link Layer เนี่ยมีหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่าย Network นั้นๆนะครับผมหรือที่เราเรียกว่า Same Local Network นั่นเองนะครับส่วนข้อมูล Network หรือ Protocol Data Unit เนี่ยที่อยู่ในชั้นนี้เนี่ยเราเรียกมันว่าเฟรมนะครับผมเฟรมเนี่ยเปรียบเสมือนก้อนข้อมูลนะผมที่ถูกรับส่งบนเครือข่ายนะครับผมเฟรมเนี่ยจะทำหน้าที่ห่อหุ้มข้อมูลของเรานะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการจัดส่งไปยังบนเครือข่าย Network นะครับส่วนองค์ประกอบที่สำคัญนอกจาก พี ดี ยู ที่เป็นเฟรมแล้วเนี่ยยังมี keyword หรือองค์ประกอบอื่นๆ อย่างเช่น MAC address นะผมหรือ physical address นะผมที่เราได้พูดถึงไปในคลิปก่อนหน้านะครับและอุปกรณ์ Network หรือ Network Device ที่เกี่ยวข้องกับชั้นนี้ก็ได้แก่ Switch แล้วก็ Bridge นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ Network สอง ตัวนี้ก็มีหน้าที่แตกต่างกันนะผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่รู้จัก Switch นะผมผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่เกี่ยวกับ Hub Switch แล้วก็ Router นะครับผมส่วนรูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายของ Network ในมุมมองของ Data Link Layer นะผมก็จะเป็นแบบ Logical นะผมไม่ใช่ Physical นะผมซึ่ง Topology เนี่ยก็จะมีแบบ Bus Topology นะผมแล้วก็ Ring Topology นะผม Star Topology นะครับแล้วก็ยังมี Hub and Spoke Topology นะผมแล้วก็ยังมี Mesh Topology นะผมหรือไม่ก็อาจจะอยู่ในรูปแบบของส่วนผสมนะผมระหว่าง Topology ต่างๆนะผมอย่างเช่น Partial Mesh Topology นะผมหรือที่อยู่ในรูปแบบการเชื่อมต่อแบบผสมระหว่าง Mesh Topology กับ Hub and Spoke Topology นะครับ ส่วน ไอ ทริปเปิล อี Standard ที่สำคัญในชั้นนี้ได้แก่นะผม ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดสาม นะผม แล้วก็ แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด ครับผม ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดสาม เนี่ยเป็น Standard สำหรับ Ethernet Networking นะผม อย่างเช่นเครือข่าย Network ในรูปแบบ LAN นะผม หรือ Local Area Network นะผม เป็นต้นนะผม การเชื่อมต่อเครือข่าย Network ผ่านทางสายเคเบิลนะผม อย่างเช่นสาย แคท ไฟว์ แคท ซิก นะผม อย่างที่เราได้พูดไปกันก่อนหน้านี้นะครับ ส่วน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เนี่ยเป็น Standard สำหรับ Wireless Local Area Network นะผม หรือ ดับเบิลยู แลน นะผม หรือที่เรารู้จักกันในนาม Wi-Fi Network นะ ซึ่งการรับส่งข้อมูลเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของ Radio Wave นะครับ นอกจากนี้นะผมก็ยังมีองค์ประกอบอื่นๆที่สำคัญที่เราอาจจะต้องพูดถึงอย่างเช่น Logical Link Control นะผม หรือ แอล แอล ซี นะครับ Point to Point Protocol นะผม หรือ Triple P นะครับผม ซี เอส เอ็ม เอ นะครับผม และก็ ซี ดี นะครับ แล้วก็ Frame Check Sequence นะผม หรือ เอฟ ซี เอส นะผม เป็นต้นนะผม โอเคนะครับผม ยังไงเนี่ยผมก็ขออธิบายคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับผม เพื่อให้เห็นภาพรวมของชั้น Data Link Layer นะผม หรือชั้นที่ สอง ของโมเดล OSI นะครับ ข้อมูลหรือคำศัพท์เฉพาะทางเนี่ยอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะผม แต่ ผมตั้งใจนะผมทำเพื่อประโยชน์ของคนที่สนใจสายงานทางด้าน Cyber Security จริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบใจคอนเทนต์ของช่องกล่องดำ Cyber The Series เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ